นักเรียนโรงเรียนเยาวนารีคริสเตียน YWCA กว่า 100 คน ร่วมเดินขบวนรณรงค์ลดความขัดแย้งเด็กนักเรียนตีกันระหว่างสถาบัน ณ บริเวณท่าน้ำพระประแดง โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรพระประแดงคอยอำนวยความสะดวกด้านการจราจรตลอดเส้นทาง ขณะที่พันตำรวจเอกสมชัยอินตาพวง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพระประแดงกล่าวว่า ปัญหานักเรียนก่อเหตุตีกันระหว่างสถาบันในแต่ละครั้ง สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง จนได้รับบาดเจ็บ หรือบางครั้งถึงขั้นเสียชีวิต ที่ผ่านมามีการควบคุมพร้อมกับชี้แจงจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่างๆ อยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหานักเรียนตีกันได้ ล่าสุดได้ประสานความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยจัดเจ้าหน้าที่ออกดูแลในพื้นที่จุดเสี่ยง เพิ่มจำนวนมากขึ้น พร้อมกวดขันมาตรการทางกฎหมาย และจัดกิจกรรมให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมร่วมกัน เพื่อลดปัญหาดังกล่าว สำนักข่าว PNN News รายงาน